ทำบ้าน
ให้มาไปขอปู่นะ
ทำไปเล่มันก็ทำปือทำปือ
ไปตรวจงานนะ
อืม
ไปตรวจงาน
อืม
ว่า ไปนาเอง ไม่ต้องมาเนียน ไม่เนียน แม่พ่อนั่นเลย ไม่เห็นมันมีอะไรน่าถ่ายเลย
ต้องกินได้สัก
จ้า
น้ำตก
เลิกงานได้แล้วไหม
อืม
น้ำตกดูไปเลยนะ
ไม่ไปวัน
ห้องหน้าบ้าน
อยู่ไหนเช้าอยู่ วิ่งแก๊บเหรอ ครับครับ
ซึ่งใช่ไหม มันแค่ฟ้ามันบังนะ
น้องยกไปทีอันนั้นเลยอ่ะ ที่ป้าพาไปอันกับโยมอะไรอัน ที่ไปวัดอะไรกันนั่น
แล้วมาแล้ววันนี้ เออ อ๋อ อืม ผ่านจัง
แล้วเขาเปิดพัดลมอยู่ไหม